ครับผม วันนี้ก็มาพบกับ KUBOTA นะครับผม KX91-3 Super Series X นะครับผมตัวนี้ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นงาน ลอกคลองนะครับผม อันนี้เป็นเจ้าของรถเองนะครับผม เฮ้ย กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับผม โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม